หลวงพี่เห็นคลิป เกี่ยวกับการทำ อุปกรณ์ดักแมลงวันและก็แมลงหวี่นะหลวงพี่ก็เลยมา ทดสอบทำดูเพราะว่าที่กุฏิของหลวงพี่ที่วัด แมงหวี่แมลงหวี่แมลงวันเยอะมากนะ อันแรกก็คือขวดน้ำตัวใหญ่ๆหลวงพี่ก็เจาะรูให้มันเท่ากับ ปากขวดนะให้มันเท่ากับปากขวด พอเจาะรูเสร็จแล้ว หลวงพี่ก็จะเอา ขวดอีกอันนะ เอาคอขวดอีกอัน เข้าข้างใน นะเชื่อมกัน ขวดตัวนี้ หลวงพี่ก็เจาะรูคอขวดอีกนะ แล้วก็เอา ขวดอีกอันนะ เข้าในรูนะเอาคอขวดอีกอันเข้าในรูนะ แล้วก็หมุนลงอย่างนี้ หมุนลงอย่างนี้ นะ ตรงนี้คือทางที่จะให้แมงหวี่แมงวันเข้าไปนะตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ หลวงพี่ก็จะใส่ ปลาร้าใส่ ปลาแดกนะ บ้านหลวงพี่เรียกว่าปลาแดก เสียดายปลาแดกอ่ะ <laughs> มีแต่ตัวงามๆ เสียดายอ่ะ มีแต่ตัวงามๆทั้งนั้นเลย ใส่น้ำเอาใส่น้ำเอา ล่อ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  จะใส่ตัวนี้ก่อนนะ ใส่ตัวเชื่อมก่อน แล้วหลวงพี่ก็จะคว่ำ ลงคว่ำลงคว่ำลง ทีนี้หลวงพี่ก็จะ ตักเอาปลาร้ามาล่อ ล่อข้างในนี้ มีแต่ตัวงามๆ แซ่บๆ เสียดายของว่ะ เป็นการทดสอบนะ ถ้าเป็นพวกปลา ไส้ปลา พวกไส้ปลา พวกของคาวที่มันล่อดีๆ นะ อันนี้มันเป็นแค่ปลาร้าเฉยๆ มันก็ไม่ค่อยมานะ แต่ก็ทดสอบดู ทดสอบดูก่อน ถ้าไม่ได้ผลเราค่อยเปลี่ยนตัวล่อนะ ปลาร้าก็เอามาจากบ้านยายนะ ปลาเขื่อน ปลาเขื่อน เขื่อนลำปาว เขื่อนลำปาว พุ้นนะ เนื้อแดงจ้อยไว้พุ้นนะ นะ แมงหวี่แมงวันก็จะมาเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ แล้วก็บินขึ้นตรงนี้ แล้วก็หาทางออกไม่เจอก็มาตกลงตรงนี้ หลวงพี่เห็นอยู่ในยูทูบของท่านที่ทำยูทูปนะ หลวงพี่ก็เลยเอามาทดสอบดูนะ หลวงพี่ก็จะเติมน้ำเข้าไปอีก